สืบเนื่องจากกรณีสปป.ลาว มีการขุดพบพระพุทธรูปและวัตถุโบราณหลายชิ้น ภายในหาดทรายกลางแม่น้ำโขง ฝั่งเมืองต้นผึ้ง แขวงบ่อแก้ว ตรงกันข้ามจังหวัดเชียงราย โดยคาดว่าเป็นบริเวณวัดเก่าแก่ และเมืองเก่า สมัยอาณาจักรสุวรรณโคมคำ ในยุคนับพันปีก่อน ล่าสุด ผู้ใช้เฟซบุ๊กพยุงศักดิ์ อัครเกื้อกูล หรืออาจารย์ต๋อง ได้ออกมาโพสต์เฟซบุ๊กส่วนตัว ได้ระบุข้อความเอาไว้ว่า ผมเป็นลูกศิษย์ท่านอาจารย์ดร.ประกอบบุญยง เทพเจ้าแห่งวิชาโลหะวิทยาเมืองไทย ผู้แปลและแต่งตำราโลหะวิทยาคนแรกของประเทศไทย ชีวิตนี้ผมอยู่กับโลหะแทบทุกชนิดมาตั้งแต่เด็กยันแก่ โลหะผสมมีทองแดงเป็นโลหะหลัก มีทองเหลือง มีอลูมิเนียม มีตะกั่ว มีดีบุก มีเงิน เป็นโลหะรอง ผสมลงไป เราเรียกโลหะชนิดนี้ว่าบรอนซ์แต่ถ้าทองแดงผสมทองคำ เราเรียกโลหะชนิดนี้ว่านาค ฝรั่งเรียก pink gold bronze จมดิน จมน้ำ นอนอยู่ใต้ดิน ไม่ถึง100ปี มันจะผุกร่อน ทะลุจนเป็นพูนไปหมด ไม่เหลือเป็นองค์พระพุทธรูปสมบูรณ์แบบ อย่างที่ขุดเจอนั่นหรอกครับ แต่นี่พระโลหะ นอนแช่อยู่ใต้ดินที่ชุ่มน้ำ ใต้แม่น้ำ500ปี ขุดขึ้นมา สวยกริบ รอยผุ รอยกัดกร่อน สักรอยหนึ่งก็ไม่มีให้เห็น ถ้าพระพุทธรูปโลหะองค์ที่คนลาวขุดเจอเมื่อวาน มีอายุถึง50ปี กระผมอาจารย์ต๋องคนนี้ยอมเอาใบปริญญาไปติดอวัยวะเพศของสุนัข ให้สุนัขเขาวิ่งโชว์ใบปริญญาของกระผมรอบประเทศลาว กระผมขอท้าพิสูจน์เลย ใครหน้าไหนก็ได้ กระผมขอท้านักวิชาการและวิศวกร นักโลหะวิทยา หมดทั้งประเทศลาวเลย สรุปพระจริงไหม ขอตอบว่าใช่ครับ พระจริงแน่นอน อายุพระองค์นี้500ปีไหม ขอตอบไม่ถึงครับ พระเอี่ยมใหม่เพิ่งทำการหล่อมาได้ไม่ถึง 2-3 เดือนมานี่เอง และมีคนมือดีเอามาฝังสดๆใหม่ๆ ฟันธงครับ งานนี้สร้างเรื่องสร้างกระแส หวังหากินกับความงมงายของผู้ไม่รู้ผู้มืดบอดครับผม ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่สร้างแรงบันดาลใจให้ใครหลายๆคนได้ทำตามความฝัน โดยเรื่องราวดังกล่าวถูกแชร์ในโลกออนไลน์ เกี่ยวกับเด็กหนุ่มคนหนึ่งที่ทำตามความฝันใช้เวลากว่า 7 ปีในการสอบเป็นนักเรียนนายร้อยตำรวจ และได้คะแนนสูงเป็นอันดับ 4 ซึ่งระหว่างทาง 7 ปีที่เด็กหนุ่มฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆ เขาคือผู้ไม่ยอมแพ้ 10 ตำรวจตรีธนพัฒน์ สมุทรสารครับ หรือตาล หนุ่มสงขลา ผู้ที่มีความฝันที่สูงที่สุดคือนายร้อยตำรวจโดยเริ่มจากจบม.4 แล้วไปสอบเตรียมทหาร สอบไม่ติดก็สอบอีกปีเหมือนคนทั่วๆไป แต่สุดท้ายก็สอบไม่ติดทั้งที่พยายามแล้ว นอกจากนั้นยังไม่ได้เรียนต่อมหาวิทยาลัย เพราะฐานะทางบ้านไม่ดี เลือกออกมาทำงานเป็นพนักงานห้างแถวบ้าน เพื่อรอสอบนายสิบตำรวจตามเส้นทางฝัน จากนั้นได้สอบนายสิบตำรวจ และเลือกรับโอกาสใหม่ คือการรับโควต้าไปสอบนายร้อยตำรวจ อายุ 24 ปี แต่แล้วโชคก็ไม่ดีนัก รุ่นนี้เลือกให้ลง 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้หมด และสภ.ที่เขาเลือก คือสภ.รือเสาะจังหวัดนราธิวาส ในฐานะสายตรวจ งานปอ ดินแดนรังกาสุข ที่นี่บอกเลยว่าอันตรายมาก โดยเขาวางแผนเป็นอย่างดี อีกทั้งเรียนคอร์สออนไลน์ควบคู่ไปด้วย โดยเฉพาะวิชาภาษาอังกฤษ และข้อสอบเก่าจากเพจ เพราะว่าไม่มีเวลาออกมาติวเหมือนคนทั่วๆไป เขาใช้ความพยายามเป็นอย่างมาก และความพยายามไม่เคยทรยศ ปรากฏว่าปี 2565 เขาสอบติดอันดับที่ 28 สอบติดก็จริง แต่พื้นที่อันตรายไม่มีที่ออกกำลังกาย ทำให้พละออกมาไม่ดี ประกาศผลรอบสุดท้าย เขาพลาดโอกาสไปอย่างน่าเสียดาย ปีต่อมา 2566 เขาสอบติดอีก อันดับ 39 แต่พละก็ได้น้อย ความเสียใจที่ซ้ำแล้วซ้ำเล่า จนอีกกระทั่งปี 2567 เขาตัดสินใจทุ่มเททั้งชีวิต ทั้งหมดไปกับการอ่านหนังสือและฝึกร่างกาย จนทำให้เขาติดอันดับ 4 และเป็นตัวจริง ทนดูไม่ไหว ท่าทางเซลล์สาว เห็นของดีเต็มตา กลายเป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์อย่างมากในโลกออนไลน์จีนสำหรับคลิปของเซลล์สาว ขายรถหน้าตาดีไลฟ์สดโชว์รถยนต์หรู พาชมภายในตัวรถ แต่ไลฟ์นี้เธออวดของดี จนคลิปกลายเป็นกระแสไวรัลกลายเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์ถึงสงครามการตลาดออนไลน์ ที่เดี๋ยวนี้เริ่มจะอวดความเซ็กซี่มากขึ้นทุกวัน แต่ล่าสุดบริษัทผู้จัดจำหน่ายรถยนต์ออกมาชี้แจงแล้วว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นโดยไม่ได้ตั้งใจ โดยภายในคลิปเซลล์สาวสวมกระโปรงสั้นสุดเซ็กซี่ไลฟ์ขายรถยนต์ โดยบรรยายความหรูหราสรรพคุณ พาชมภายใน แต่จังหวะที่แนะนำภายในตัวรถ เธอมีช็อตสับขาหลอก และโก่งโค้งจากเบาะหลังโน้มไปยังหน้ารถ จนกล้องถ่ายให้เห็นของดีที่โผล่ออกมาจากกระโปรงที่ถกขึ้นสูงไป จนยอดวิวคลิปนี้พุ่งแล้วพุ่งอีก พร้อมกับกระแสวิพากษ์วิจารณ์อย่างมากมาย แต่ล่าสุดทางบริษัทได้ออกมาเคลื่อนไหวชี้แจงแล้วว่า เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นจากความไม่ได้ตั้งใจ เป็นอุบัติเหตุที่เซลล์สาวไม่ทันได้ระวังตัว จนทำให้โป๊โดยไม่ได้ตั้งใจ ตัวแทนบริษัทยังบอกอีกว่าเซลล์สาวเป็นคนที่จริงจังกับการทำงาน และมีครอบครัวแล้ว เธอไม่มีทางมาใช้วิธียั่วยวนแบบนี้แน่นอน ซึ่งภายหลังจากที่ไลฟ์สดออกไป แน่นอนว่ามีชาวเน็ตบางคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นวิพากษ์วิจารณ์ถึงความไม่เหมาะสมเป็นอย่างมาก นอกจากนั้นยังมีชาวเน็ตบางรายที่เป็นห่วงถึงความปลอดภัยของเธอ บอกว่าควรจะ save ตัวเองให้ดีกว่านี้ อีกหนึ่งเรื่องราวที่โลกออนไลน์เวียดนามได้แห่แชร์โพสต์ของหญิงชราขอทานโดยภาพของหญิงชราและญาติญาติกำลังรวมตัวกันเพื่อนับเงินที่มีเป็นกระสอบเงินที่นับเสร็จก็จะต้องจัดวางเป็นกองภูเขาทำเอาหลายคนถึงกับตกตะลึงภาพดังกล่าวทำเอาชาวเน็ตหลายคนเข้ามาวิจารณ์ว่าใช้ความน่าสงสารเอาเงินของผู้อื่นและยังตำหนิลูกๆหลานๆของหญิงชราที่ปล่อยให้หญิงชราออกมาขอทานพอเธอมีเงินก็มารวมตัวกันนับเงินต่อมาแฟนเพจหมู่บ้านของหญิงชราได้แบ่งปันเรื่องราวเบื้องหลังครั้งนี้โดยได้ระบุว่าหญิงชราอายุวัย 80 ปีซึ่งมีอาการป่วยทางจิตและมีชีวิตเบื้องหลังที่น่าสงสารผู้ใหญ่บ้านเล่าว่าตอนที่ตนเป็นวัยรุ่นเธออาสาเข้ามาร่วมเยาวชนอาสาสมัครเมื่อเธอออกจากกองทัพเธอกลับบ้านเกิดและแต่งงานมีลูกสาวหนึ่งคนน่าเศร้าที่สามีได้ทอดทิ้งเธอไปและลูกสาวของเธอถูกหลอกไปทำงานต่างประเทศหลังจากนั้นก็ไม่ได้รับข่าวใดๆของลูกสาวอีกเลยเนื่องจากความคิดถึงลูกมากตนจึงค่อยๆตรอมใจและป่วยหนักเพราะอ่านหนังสือไม่ออกจึงทำงานไม่ได้และเมื่อไม่มีทางเลือกอื่นเธอจึงต้องขอทานเก็บขยะเพื่อหาเลี้ยงชีพชาวบ้านต่างเห็นใจเธอปัจจุบันอาศัยอยู่กับครอบครัวน้องชายและมีสวัสดิการของรัฐถึงแม้จะอยู่บ้านเดียวกันแต่หญิงชราก็แยกอยู่คนละโซนก่อนหน้านี้น้องชายเคยเห็นหญิงชราไปขอทานน้องชายจึงพยายามห้ามแต่หญิงชราไม่ฟังจนเกิดการทะเลาะวิวาทจากนั้นน้องชายก็ไม่ห้ามสิ่งที่หญิงชราทำอีกเลยในห้องเล็กๆที่เรียบง่ายของหญิงชรามีข้าวจำนวนมากถูกทิ้งไว้และมีขยะเต็มห้องหญิงชรากินอาหารและผลไม้จากที่คนอื่นมอบให้เท่านั้นเงินที่หญิงชราขอทานได้นำเก็บไว้ไม่ได้ใช้อะไร ซึ่งญาติพี่น้องไม่รู้เช่นกันว่าหญิงชราเก็บเงินไว้ที่ไหนกระทั่งเมื่อหญิงชราเกิดอาการป่วยญาติญาติจึงพากันมายังห้องหญิงชราเพื่อช่วยทำความสะอาดจนได้พบกับเงินที่ถูกเก็บไว้พวกเขาจึงนำไปที่บ้านของญาติญาติเพื่อนับเงินและออกมาเป็นภาพที่ถูกเปิดเผยบนโลกออนไลน์ แอบหลอนไม่น้อยเลยทีเดียวเมื่อเรื่องราวครั้งนี้ถูกแชร์โดยผู้ใช้งาน TikTok บัญชีรายหนึ่งโดยเธอได้เล่าเรื่องราวสุดแปลกที่เกิดจากความบังเอิญหลังจากที่เธอกลับไปจากทำบุญครบรอบวันที่ย่าเสียโดยเธอได้เล่าบรรยายเพิ่มเติมว่าเรื่องหลอนไหมไม่รู้เจอรูปตัวเองใต้สะพานลอยมีเราคนเดียวที่เห็นพี่เราไม่เห็นพี่บอกว่าเรามโนไม่ใช่รูปเราตอนเด็กจริงๆต้องบอกก่อนว่าเรามาทำบุญครบรอบย่าเราเสียเลยต้องขับผ่านตรงนี้เราเกิดที่ดอนเมืองแต่ย้ายมาทำธุรกิจที่อื่นนานๆจะกลับไปบังเอิญไหม เรากับพ่อแม่มาคนละคัน ตอนนั้นแม่กำลังจัดการเรื่องเอารูปย่ามาทำบุญ เราโทรบอกแม่ว่าเห็นรูปตัวเองใต้สะพาน พ่อเราขับรถวนดูและจอดเก็บมาได้ รูปนี้มี3แผ่น ที่บ้านเรา บ้านย่า และกลางบ้านอีก1แผ่น รูปด้านซ้ายเราไปเก็บมาจากบ้านย่า เพราะกลัวว่ารูปเราจะไปอยู่แบบนั้นอีก ส่วนรูปด้านขวาอยู่ใต้สะพานลอย รูปที่ยืนยันว่ารูปเราจริงๆ ใครจะจำตัวเองตอนเด็กไม่ได้ ทั้งหลอนและตกใจ จริงๆ ตรงที่เจอมีโฮมเลสค่ะ ตอนพ่อเราไปเก็บมีหลายรูปมากๆ ไม่แน่ใจว่ารูปเรามีแค่อันเดียวไหม พอจากไปแล้วอารมณ์คือเหมือนตั้งไว้แบบหลอนๆนิดนึง แต่เราก็คิดในแง่ดีว่าอาจจะเห็นเด็กเลยเอ็นดูอะไรแบบนี้ แต่ก็แอบหลอนไม่ได้ เพราะไม่คิดว่าจะเจอ อึ้งนิดนึงค่ะ กังวลใจ และก็มีความกลัว น่าแปลกใจ คือญาติเราโทรมาบอกว่า ขับรถผ่านทุกวันไม่เห็นเลย เราพยายามคิดในแง่ดีว่าเขาไปเจอมาจากที่ไหนสักที่ เพราะเราเคยรื้อบ้านเมื่อ 5-6 ปีที่ผ่านมา อาจจะมีใครหยิบไปทิ้งก็ได้ แต่ความรู้สึกของเราก่อนที่วันครบรอบย่าเสีย แถวบ้านที่เราอยู่ปัจจุบัน หมาหอนผิดปกติ เราไม่ได้เอะใจอะไร เพราะย่าไม่เคยมาหา จนวันที่ไปทำบุญ แล้วกำลังวนรถกลับไปที่วัด แล้วเจอรูปนี้ ก็เลยคิดว่าย่าอยากให้เราเห็นไหม หรือดวงตาเรามันช่างสังเกตไปเห็นเอง